เอาล่ะเฮ้ยวันนี้คุณลุงพ่อมดให้มาทำความสะอาดห้องก็แจ๋วนะสิ ฉันจะใช้โอกาสเนี้ยในการตามหาพวกแผนที่ลับๆที่นี่ให้หมดเลย เอาล่ะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ตรงนี้ดีกว่าไหนดูสิ มันจะไม่มีอะไรแฮะแถวนี้ล่ะนั่นนั่นนะ โอ้น่ะนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาแบบนี้นี่มันแผนที่เดี๋ยวนะมันเขียนว่าขุมสมบัติที่หายไปเฮ้ยแผนที่แบบนี้มันของดีนี่นะเฮ้ยแผนที่ลับที่หายไปแจ๋วเลยเอาไปโชว์ชิกกี้ดีกว่าเฮ้ยต้องรีบไปโชว์ชิกกี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยคุณลุงพ่อมดเฮ้ยคือว่าฉันเจอของบางอย่างอยู่ที่ห้องข้างล่างอ่ะเป็นแผนที่แบบนี้มันมีจริงหรือเปล่าอ่ะแผนที่สมบัติที่หายสาบสูญไปอ่ะ
โอ้ไหนไหนอะไรอ่ะไหนเอามาดูสิ
นี่ไงล่ะ
โอ้โหอันเนี้ยน่ะเหรอมันคือแผนที่สมบัติของจริงเลยล่ะเอ็นเจนี่นะฮะมันคือสมบัติแห่งเจ็ดคาบมหาสมุทรที่หายสาบสูญไปยังไงล่ะ
โอ้ เจ็ดข้ามหาสมุทร เจ็ดคาบมหาสมุทรที่หายไปโอ้ยแบบนี้ก็แจ๋วนะสิเอาไปบอกชิกกี้ดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เจ็ดคาบมหาสมุทร
เอ็นเจเดี๋ยวก่อนสิปัดโถเอ้ยให้ตายเถอะยังไม่ทันบอกเลยสมบัติน่ะมันมีจริงก็จริงแต่ว่านะไม่เคยมีใครไปถึงสมบัตินั้นได้ก็เพราะสิ่งสิ่งหนึ่งนะสิการเดียนที่ปกป้องสมบัตินั้นน่ะไม่มีใครสามารถปราบได้เลยแถมระดับความยากของแผนที่สมบัตินั้นน่ะมันเกินระดับของคนปกติจะหาเจอคนที่ออกตามหาไม่เคยมีใครกลับมาได้สักคนจนโจรสลัดนักล่าสมบัติทั้งหลายแหล่ต่างเรียกมันว่าสมบัติต้องสาป
เฮ้ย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 ชิกกี้ ชิกกี้ เฮ้ยตื่นหรือยังเนี่ยชิกกี้เปิดประตูแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ็นเจแต่เช้าเลย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมีเรื่องสำคัญจะบอกด้วยนะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่ดูนี่สิ
หาเอ๋อะไรอะแผนที่อะไรของเธอเอ็นเจ
อ๋อนายอ่ะไม่รู้ละสิท่าวันนี้ฉันไปทำความสะอาดที่บ้านคุณลุงพ่อมดมาแล้วคุณลุงพ่อมดก็บอกฉันว่าแผนที่ที่ฉันเจอเนี่ยมันมีอยู่จริงนะแผนที่สมบัติแห่งเจ็ดคาบมหาสมุทรที่หายสาบสูญไปด้วยนะแต่มันมีอยู่จริงอะชิคกี้
อืม เฮ้ยเรียบเรียงคำพูดดีๆหน่อยสิเอ็นเจฉันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเธอหมายถึงนี่คือแผนที่สมบัติที่มีสมบัติอยู่จริงๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วสมบัติที่หายสาบสูญไปอ่ะ
เฮ้ยจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่นะส
เฮ้ยิถ้าคุณลุงพ่อมดพูดอย่างนั้นล่ะก็นะก็แสดงว่าเป็นของจริงนะสิ
ก็แง่ละสิของจริง 1,000,000%เลย
เฮ้ยงั้นจะรอช้าอยู่ใยล่ะเอ็นเจ รีบไปตามล่าสมบัติกันดีกว่าอะไรนะสมบัติ7คาบมหาสมุทรที่หายสาบสูญเหรอ
ใช่แล้ว แล้วฉันก็ติดต่อคนเดินเรือไว้แล้วด้วยนะพอดีว่าตอนระหว่างทางที่มาหานายฉันได้คุยโทรศัพท์กับคนแถวนี้นิดหน่อยเขาบอกว่าเขารู้เรื่องเรือนี้ดีสุดๆไปเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอโอ้โหถ้ามีคนพาไปได้ก็ดีสิงั้นรีบไปกันเลยดีกว่าเอ็นเจ
เออ ลุยเลยชิคกี้เฮ้ยลุยแล้ว
ลุยเลยสมบัติพวกนั้นน่ะจะต้องเป็นของพวกเรา Let's go
ไอ้ชิคกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
เหมือนว่าตอนนี้จะถึงที่เกาะแล้วนะเอ็นเจ
ถึงที่เกาะแล้วเหรอ
เอาเป็นว่าเข้าไปหากัปตันกันก่อนดีกว่า
เข้าใจแล้ว
เอาล่ะไปกันเลยไปกันเลย
ว้าวง่วงชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยคุณกัปตันสวัสดีคุณกัปตันฟลินฮ่า
กัปตันเรือครับ
งำงำ
โอ้หวัดดีเด็กๆ ในตอนนี้นะเราก็มาถึงที่เกาะแล้ว ซึ่งเกาะที่เราอยู่ตอนนี้นะมันมีชื่อเกาะว่าเกาะแห่งดวงดาว เกาะนี่แหละคือเกาะที่สมบัติแห่งเจ็ดคาบสมุทรที่หายสาบสูญสถิตอยู่นะถึงจะยังไม่มีใครเคยเจอก็ตามนะแต่ว่าไม่ผิดแน่ สมบัติที่พวกเราตามหานะอยู่ที่นี่แหละเด็กๆ เอาละบนเกาะนะมีเพื่อนของฉันอยู่ เขามีชื่อว่าแจ็ค ตอนนี้เขาได้รอพวกเธออยู่ที่บนเกาะแล้ว จงไปหาแจ็คและเขาจะนำทางพวกเธอสู่การเริ่มต้นการเดินทางไขปริศนาหาสมบัติเจ็ดคาบมหาสมุทรที่หายสาบสูญจงไปหาสมบัตินั้นกลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน สมบัติที่ไม่มีใครหาเจอ มันมีอยู่จริงวันพีซ
โอ้ยอะไรของลุงแกเนี่ย
เฮ้ยเอ็นเจเหมือนลุงแกจะอินวันพีซมากไปหน่อยนะ
โอ้ยก็นั่นนะสิโถเอ้ยสรุปเรามาหาอะไรกันแน่เนี่ยวันพีชหรือไงอ่ะ
เฮ้ยมันคือสมบัติแห่ง7คาบมหาสมุทรนะ
เจ๋งเลยงั้นตอนนี้เราก็ไปหาลุงแจ็คกันดีไหมอ่ะ
นั่นสินะไปหาลุงแจ็คกันก่อนดีกว่า
อ๋อ
ว่าแต่เขาบอกให้เราขึ้นเกาะสินะเอาแหละเกาะอยู่ตรงไหนกันเนี่ยโอ้นู่นไงเอ็นเจเกาะอยู่ตรงนู้น
เอ้ยว่าแต่นายอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงฉันอยู่ฝั่งนี้เอ็นเจมานี่เร็วมานี่เร็วนู่นเธอเห็นไหม
เฮ้ยกามีเกาะอยู่ตรงนั้นจริงด้วย
ว้าวเอาแหละไปกันเลยเอ็นเจ
วู้อ้า ยพี่เกดหน่อยแน
เฮ้ยเอาเธอหน้าไปเร็วไปเร็วไปกันเลยยาฮู
่ โอ้โห ชิกกี้นี่มันใช่เกาะที่ตามหาสมบัติที่หายสาบสูญจริงหรือเปล่าเนี่ยดูยังไงก็แหล่งท่องเที่ยวชัดๆเลยอ่ะ
ที่นี่แหละเหมือนว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะแล้วก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่เยอะเลยแหละ
เฮ้ยเห็นแบบนี้ฉันก็เชื่อแหละ
เฮ้ยเอ็นเจดูสิมีเด็กกำลังเล่นทรายอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ
เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยแต่ว่านี่ไม่ใช่เวลามาทะเลถลายนะชิกกี้
อ๋อจริงด้วยสิเราจะต้องตามหาคุณลุงแจ็คนี่นะ
ใช่แล้วแถมที่เนี่ยก็ใหญ่ซะด้วยสิกว้างขนาดเนี้ยจะหาลุงแจ็คจากที่ไหนอ่ะ
เอาเป็นว่าลองเดินไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเอ็นเจตามมาตามลุง
เฮ้ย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 รอฉันด้วย
ไอ้เจ้าเด็กนี่ปั้นทรายเก่งชะมัดเลยอะ
เจ๋งเลยตอนเด็กๆฉันก็ปั้นเก่งเหมือนกันปั้นน้ำเป็นตัว
เฮ้ยอันนั้นมันเรียกว่าโกหกไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เจ้าเอ้ยอ๋อเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ฮะ
นั่นไงนั่นไงคุณลุงแจ็ค
ไหน ฮะ คุณลุงแจ๊ค
เฮ้ยสวัสดีครับคุณลุงแจ็ค
โอ้สวัสดีว่าแต่พวกเธอเป็นใครอ่ะ
พวกเราก็คือเด็กที่เพื่อนของคุณลุงส่งมาเพื่อนของคุณลุงฟินน่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราคือเด็กที่คุณลุงฟินส่งมาตามหาสมบัติที่หายสาบสูญนะครับ
โอ้พวกเธอเองอย่างนั้นเหรอโอ้เป็นเด็กสองคนเองเหรอโอ้ยเจ้าฟินนี่เดี๋ยวนี้ใช้แรงงานเด็กอย่างนั้นเหรอแบบนี้จะหาสมบัติเจอไหมเนี่ยเอาละพวกเธอสองคนจะต้องเตรียมการหลายอย่างเลยกว่าจะหาสมบัติเจอนะเอาเป็นว่าเริ่มจากการเตรียมของก่อนแล้วกันตามฉันมา
ตามไปแล้วชิกกี้คุณลุงแจ็คไปนู่นแล้วทำไมต้องเดินอย่างนั้นด้วยอ่ะแล้วเราต้องเดินแบบนี้ด้วยอ่ะเปล่าอ่ะ
เฮ้ยทำไมคุณลุงเดินซิกแซกแบบนั้นล่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาล่ะและนี่คือแผนที่ของเกาะแห่งนี้
โอ
ดูและจำและนำไปใช้เข้าใจไหม
้ เข้าใจแล้ว
ตามหา material และสิ่งของที่ต้องใช้เอาดิเอาของไปนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้หาของ
ว้าว
เอาล่ะเริ่ม quest ที่หนึ่งได้ตามหาทรัพยากรที่เราต้องใช้แล้วเอามาให้ฉันเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเอาล่ะชิกกี้งั้นนายเอาอันนี้ไปกันแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวฉันทำหน้าที่ขุดหินเอง
ส่วนฉันจะทำหน้าที่ตัดไม้ให้เอง
ได้
โอ้เดี๋ยวก่อนเด็กๆก่อนที่พวกเธอจะไปกันนะ
อ๋อ
เอ๊ะ
แน่นอนว่าก่อนที่จะเริ่มภารกิจกันนะฉันจะต้องอธิบายเรื่องทุกอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับสมบัติ7คาบมหาสมุทรให้พวกเธอฟังซะก่อนตั้งใจฟังกันให้ดีล่ะ
เข้าใจแล้ว
สมบัติแห่ง7คาบมหาสมุทรที่หายสาบสูญพวกเราได้มั่นใจแล้วว่ามันอยู่ที่เกาะแห่งนี้เกาะแห่งนี้คือเกาะแห่งดวงดาวและมีภูเขาไฟขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงริมหน้าผาภูเขาไฟเนี่ยมันยังไม่ปะทุขึ้นมาแต่ว่าก็มีโอกาสที่วันหนึ่งมันจะปะทุขึ้นมาเหมือนกันพวกเราได้ปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่เพื่อตามหาสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่บนเกาะแห่งนี้โจรสลัดหลายคนได้ออกตามหาสมบัตินี้ร่วม10 ปีแล้วและได้มั่นใจว่ามันอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนแต่ทว่าการที่จะเข้าไปห้องสมบัติได้นั้นพวกเธอจำเป็นจะต้องหาสิ่งของสิ่งหนึ่งให้ครบซะก่อนและสิ่งของนั่นก็คือไข่มุกแห่งความเกรี้ยวกราดของภูเขาไฟทั้ง9เม็ด
ฮะไข่มุกแห่งความเกรี้ยวกราดของภูเขาไฟทั้ง 9เม็ดอย่างนั้นเหรอ
ว้าวฟังดูน่าจะขายได้ราคาดี
ใช่แล้วละเหมือนดังชื่อบอกเลยไข่มุกแห่งภูเขาไฟเราจะไม่สามารถเข้าห้องสมบัติได้หากไม่รวบรวมให้ครบ9เม็ดซะก่อนยิ่งไปกว่านั้นที่ห้องสมบัตินะยังมีปีศาจยักษ์ตัวใหญ่ที่ชื่อว่าคาวการ่าเป็นผู้ปกป้องสมบัติอยู่ในเกาะภูเขาไฟแห่งนี้อีกด้วยล่ะ
<laughs> โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะมันจะใหญ่สักแค่ไหนเชียวเนี่ย
เฮ้ยนั่นสินะคาวการ่าอย่างนั้นเหรอผู้ปกป้องสมบัติอยู่ในเกาะภูเขาไฟแห่งนี้
เข้าใจแล้วเจ้าข่าวกาล่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องจำมาไว้เลยนะ ข่าวกาง่า
คาวการ่าต่างหากเล่า
เออใช่ใช่ใช่ข่าวกาน่า
เฮ้ยแสดงว่าเราต้องสู้กับผู้ปกป้องสมบัติด้วยสินะ
ใช่แล้วล่ะแต่ก่อนอื่นนะจะต้องรวบรวมไข่มุกแห่งภูเขาไฟให้ครบสัก9เม็ดซะก่อน
9 เม็ด easy easy ชิกกี้ นายไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยนายอีกแรงนึง
ไข่บุ๊กแห่งความเกรี้ยวกราดของภูเขาไฟทั้ง9เม็ดเอาแหละเอาเป็นว่าเราเริ่มไปขุดหาทรัพยากรเพื่อเอามาให้คุณลุงแจ็คซะก่อนดีกว่า
เข้าใจแล้ว
ฉันฝากด้วยนะ นี่คือบททดสอบบทแรกของพวกเธอ ว่าเธอสมควรที่จะเป็นนักล่าสมบัติหรือเปล่า
โอเคครับคุณลุงแจ็คเอาแหละไปกันเลยดีกว่า NJ
ลุยเลย ทำไมเราไม่เฉาะต้นไม้แถวนี้ไปให้เขาล่ะ เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปไกลๆยังไงเล่า
เหมือนว่าคุณลุงแจ็คเขาจะบอกให้เราตามหา storage room นะ
Storage room อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะห้องเก็บอุปกรณ์น่ะแล้วก็ให้เรา craft Acacian boat เรือ Acacian มา1ลำน่ะแค่นั้นยังไม่พอนะ NJ เราจะต้องหาของมา craft กล้องส่องทางไกลด้วยอ่ะ
กองสองทางไกลอีกต่างหาก
ใช่แล้วเมื่อเราได้2 อย่างนี้แล้วเราก็เอากลับมาให้คุณลุงแจ็คน่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเรือกับกล้องสินะ
ใช่แล้วใช่แล้วจะต้องเป็นเรือไม้ Acacian ด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยยุ่งยากจะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยซึ่งแถวนี้ไม่มีไม้ Acacian ให้ตัดด้วยสิเอาแหละขั้นตอนแรกเราจะต้องหา storage room ให้เจอก่อน
นายคิดว่ามันจะอยู่แถวไหนอ่ะดูจากพื้นที่แถวนี้แล้วว่ะ
เอ้ยเอาเป็นว่าเรากลับไปดูที่แผนที่กันก่อนดีกว่า
โอ้จริงสิ
เรามีแผนที่ไว้ดูนี่นะเอาแหละตอนนี้เราอยู่ที่เหมือนว่าเราจะอยู่ที่ลาฟูวิลเลจนะ
ฮาฟู
ลาฟูไม่ใช่ฮาฟู
เราอยู่ที่ฮาฟูวิลเลจฮาฟู
โอเคฮาฟูก็ฮาฟู
เงอ
เหมือนว่าตอนนี้เราจะอยู่ตรงนี้เราจะต้องเดินทางไปที่ storage นู่นอยู่ด้านบนตรงนู้นเลย NJ
โอ้โหไหนอะมองไม่เห็นเลยโอ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าตรงนั้นมันใกล้กับภูเขาไฟเลยไม่ใช่หรือไงอะ
เหมือนจะอยู่ด้านหลังภูเขาไฟแฮะ
เฮ้ยจะปลอดภัยไหมเนี่ยถ้าเกิดเราไปแล้วภูเขาไฟมันแบบว่าตูมขึ้นมาทำไงอะ
เฮ้ยไม่ระเบิดเร็วขนาดนั้นหรอกเอาล่ะ NJ ดูจากแผนที่แล้วเราก็แค่เดินตามทางไปแค่นั้นเอง
เข้าใจแล้วงั้นก็ลุยเล
ไปกันเลย NJ let's go
ย เฮ้ยนายอะอย่ามัววิ่งแบบนั้นถ้าวิ่งแบบนั้นจะหิวไวเอานะ
เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกนะพวกเราต้องรีบเร่งมือนะ NJ
เข้าใจแล้ว
สมบัติน่ะมันไม่รอใครหรอกนะถ้ามีคนขโมยไปก่อนแล้วก็แย่เลย
โอ้ยถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันก็มีคนขโมยไปนานแล้วล่ะนี่เขาว่ากันมา10 ปีแล้วยังมีคนหาไม่เจอเลยเนี่ย
เอ้ยก็บอกแล้วไงว่าเจอห้องสมบัติแล้วแต่ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเจ้าอะไรนะ
อาคาเชียนฮาฟู
ไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่อว่า
มันชื่อว่าซาวีนา
ไม่ใช่คาวการ่าต่างหากเล่า
สาวกาล่าใช่แล้ว
เฮ้ยให้ตายเถอะเอาแหละไปต่อไปต่อ
<laughs> โอ้นี่ไงชิกกี้สะพานที่เห็นในแผนที่อ่ะ
อ๋อแสดงว่าเราต้องเดินผ่านสะพานนี้ไปก่อนสินะ
ไม่เดินหรอกมันจะต้องนั่งเรือนะฉันว่า
โอ้งั้นเราพายเรือไปก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะฮึบ
ไปด้วยสิ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ลุยเลยชิกกี้
ไปเลยโอ้ย เชิบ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 
วู้ฮู้นั่นไม่ใช่ภูเขาไฟใช่ไหมอ่ะ
ไหนอะโอ้โหด้านซ้ายมือภูเขาไฟเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้เฮ้
เฮ้ยไม่อยากจะรู้เลยฮะว่ามีน้ำตกอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
ย นกนกนก
โอ้นั่นไง NJ ด้านหลังภูเขาไฟเหมือนจะเป็นตรงนี้นะ
ว้าวฉันนี่ก็แม่นเอาเรื่อง
ใช่อันนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ยทางเข้าลึกลับอย่างเงี้ยใช่ชัวร์
อ๋อนี่สินะ storage room นะฉันจอดตรงนี้เลยแล้วกันไปชึบมัวแต่ทำอะไรของเธออยู่นะ NJ รีบขึ้นมาเร็ว
เอ้ยเข้ามาแล้ว
เอาแหละไหน storage room มีอะไรให้เราใช้บ้าง
เฮ้ยนี่มันใช่ storage room จริงๆเลย
ลองเปิดกล่องดูซิมีของอะไรที่เราจะพอจะใช้คราฟเรือกับกล้องส่องทางไกลได้บ้างอ่ะโอ้ ในนี้มีถ่านอยู่
แจ๋วเอามาด้วยเลย
เอาแหละฉันจะทำการเก็บให้หมดเลยของในเนี่ย NJ เปิดหาของให้หมดเลยนะ
เข้าใจแล้ววู้ฮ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 ่าฮ่า
ไหนดูซิในกล่องพวกนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยฮะ
เอาเฮ้ยนายมาอยู่ชั้นเดียวกับฉันได้ไงเนี่ย
เอาแหละค่อยๆลงไปนะ NJ ไม่เชื่อโหแต่เตาเผาพวกนี้มีถ่านเยอะชะมัดเลย NJ
โอ้ยงั้นก็เก็บเอามาเยอะๆเลย
ถ่านเต็มไปหมดเลยอะโอเคฉันจะเก็บถ่านไปให้หมดเลยนะถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยการที่จะ craft เรืออาคาเชียนได้เราจะต้องใช้ไม้อาคาเชียนนะแล้วเราจะไปหาไม้อาคาเชียนจากไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อเอ๊ะเฮ้ย NJ ดูนั่นสิ
อ๋อ
นั่นมัน ไม้อาคาเชียนนี่นะ
โอ้จริงด้วยอ่ะ
ข้างบนหัวเธออีกอันนึง
ฮึบ เอ้ยเจอแล้วชิกกี้แจ๋วเลยต้องใช้เยอะแค่ไหนกันละเนี่ย
ไหนลองเอามาให้ฉันดูสิ
เอานี่อาคาเชียนล็อกอะได้มา2
ได้มากี่อันน่ะ
อันเองอะ
2 อันโอ้แต่ว่านะ Acacian log เนี่ยถ้าเราเอาไป craft ในโต๊ะ craft เราจะสามารถเปลี่ยนมันเนี่ยเป็นไม้ Acacian plank ได้ตั้ง8อันแน่
ว้าว
เสร็จแล้วก็เอามา craft เป็นเรือโอ้ยพอดีเลย NJ เหลืออีกตั้ง 3อันเท่านี้เราก็ได้เรืออาคาเชียนมาแล้วนี่
ใช่เหรอ
NJ ดูสิ
ไหน
เรืออาคาเชียน
เฮ้ยแจ๋วเลยชิกกี้
แจ๋วเลยใช่ไหมล่ะ
นายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอาล่ะสิ่งต่อไปที่เราต้อง craft นะเหมือนจะต้อง craft กล้องส่องทางไกลนี่ไง NJ เจ้าหินเนี่ยแหละที่เราจะเอาไปทำ Spy Glasses หรือว่ากล้องส่องทางไกล
กล้องส่องทางไกล
ใช่แล้วใช่แล้วเอ๊ะแต่ว่าไม่สามารถทุบเข้าไปได้นะสิ
โอ้ยทำยังไงอ่ะ
เอ๊ะแสดงว่ามันอาจจะมีกลไกอะไรที่สามารถเปิดตรงนี้ได้ก็ได้นะ
เป็นไปได้นะ
ลองมองรอบๆหาดูซิ NJ
คนไกลอย่างนั้นเลย แต่เห็นหัวหน้าตาประหลาดอยู่ตรงนั้นอันหนึ่งอ่ะ
กลไก มีหัวอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยฮะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย NJ
เอ้ยฮะ
ตรงนี้มีปุ่มสีฟ้าอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยอุบอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นปุ่มไม่รู้เหมือนกันว่าคือปุ่มอะไรอ่ะลองกดดูดีไหม
อุ้ยนายตาดีชะมัดเลยอ่ะป้าบฉันกดไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนมีระบบอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่ทำงานแฮะ อาจจะต้องมองหาปุ่มแบบนี้อีกหรือเปล่านะ
เข้าใจแล้ว
เอาล่ะลองสำรวจรอบๆดูก่อนกันดีกว่า NJ
โอ้ ปุ่มสีฟ้าสินะ
เอ้ยแล้วพื้นที่ใน storage room เนี่ยก็เดินยากชะมัดเลยแฮะอ๋อฉันเห็นเหมือนมี redstone torch อยู่ตรงนั้นคือข้างล่างที่มันมีปุ่มนะมันมี redstone torch แปะอยู่แสดงว่าปุ่มอีกอันนึงอาจจะอยู่ใกล้ๆ redstone torch ก็ได้นะ
อ๋องั้นก็แปลว่ามันก็อยู่แถวนี้นะสิ
เฮ้ยชึบอ๋อนี่ไง NJ ปุ่มอยู่ตรงนี้จริงด้วย
เฮ้ยนายหาฉันหานายไม่เจอด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะลองกดดูนะ NJ
กดเลย
กดแล้วนะ3 2 1ปึ๊บ มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ฉันก็ยังไม่เห็นจะมีเลยนะ
เอ๊ะห้องนั้นก็ยังไม่เปิดอย่างนั้นเหรอ
ยังอ่ะ
อ๋อ NJ หรือว่าเราจะต้องกดพร้อมกันหรือเปล่า
โอ้จริงฮะเฮ้ยเจ้าที่ฉลาดชะมัดเลย
เอาเป็นว่าเธอลงไปกดอันล่างฉันจะกดอันบนเอง
เข้าใจแล้ว
พร้อมหรือยัง NJ
พร้อม
3 2 1ฮึบ
2 1 ฮึบ
ว้า
เฮ้ยแตกแล้วชิกกี
เฮ้ย้แจ๋วเลยประตูนั้นเปิดจริงด้วย
วู้ ฮู้
เฮ้ยเจ๋งเลยฮะเอ็นเจไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
อึบอึบเอ้ยอึบเอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยจึ๊บ อ๋อฉันขึ้นมาได้แล้วนี่ไงสิ่งที่เราต้องการน่ะฉันจะขุดเลยนะเอ็นเจ
คุณเลย
ว้าวได้มาแล้ว
ว้าวว่าแต่ตัวนี้อะไรอ่ะ
นี่แหละ amethyst แร่อันนี้แหละที่เราต้องการเอ็นเจ
สุดยอดงั้นเท่ากับว่าตอนนี้เราก็มีทั้งเรือแล้วก็มีทั้งแต่ว่าต้องคราฟเลยสินะ
ใช่แล้วโอ้เหมือนว่าฝั่งนู้นก็จะเปิดเหมือนกันนะเอ็นเจ
โอ้จริงด้วยชิกกี้
แล้วก็มีแร่ให้เราขุดข้างในด้วยแป๊บนึงนะอ๋ออันนี้แหละอันนี้คือแร่อีกอันนึงที่เราต้องใช้ในการ
คราฟกล้องส่องทางไกลสินะ
ใช่แล้วมันคือ raw copper
แจ๋วเลยโอ้ย
เมื่อเราได้ raw copper มาแล้วเนี่ย NJ ถ้าเราเอาไปใส่เตาเผาแบบเนี้ยแล้วเผา raw copper ด้วยถ่านมันก็จะเผาออกมาเป็น copper ที่เราจะสามารถเอาไปใช้ craft ได้ยังไงล่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยฉันมีนายนี่พึ่งพาได้สุดๆไปเลยอ่ะ
เออแจ๋วเลย
เอาล่ะรีบๆสุกสิ
อย่างนี้นี่เองเหมือนว่าการทดสอบแรกของคุณลุงแจ็คเนี่ยนะจะเป็นการทดสอบการเอาชีวิตรอดและการแก้ไขปริศนาร่วมกันของเราทั้งสองคนน่ะ
งั้นฉันก็น่าจะตายตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่ได้สิถ้าฉันมาคนเดียวฉันก็ไม่สามารถกดปุ่มทั้งสองปุ่มพร้อมกันได้หรอกนะ
ก็จริงของนายแถมฉันก็ยังเป็นคนเจอเจ้าหินสีม่วงนั้นด้วยให้เครดิตฉันบ้างสิฉันเก่งไหมล่ะ
นั่นสิ ใช่แล้วใช่แล้วเจ๋งเลยเอ็นเจ
<laughs> ชมอีก
สุดยอดเลยตาดีชะมัด
ไงพูดเกินไป
ถึงเธอจะตาตี่ก็เถอะนะ
ว่าไงนะอย่าพูดอีกทีสิ
หมายถึงตาเล็กนะเอาเป็นว่าเราได้ copper มาครบ5อันแล้วอะ
ว้า วแจ๋วชิกกี้ครับเลย
ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็เอามา craft เป็นกล้องส่องทางไกลถ้าฉันจำไม่ผิดมันน่าจะวางอย่างนี้หรือเปล่านะโอ้แจ๋วเลยวางอย่างนี้ได้มาแล้ว NJ กล้องส่องทางไกล
เฮ้ยไหนขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยสิ
นี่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 
ว้าวซูมเห็นลูกขุมขนเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเห็นตาเม็ดแมงลักใจเลยอ่ะ
เฮ้ยเม็ดแมงลักอะไรของเธอเล่านี่แน่
โอ๊ย โอ๊ยฉันเจ็บนะเนี่ยชิกกี้
เฮ้ยเอามาเอามา
เอานี่โอ้ยว่าฉันตาตีนายก็ตาเม็ดแมงลักแล้วว่ะ
เอาแหละ โถ่เอ้ย
ไปมาแล้วๆน่ารีบๆไปให้คุณลุงแจ็คกันเถอะ
เอาแหละขั้นตอนต่อไปก็แค่กลับไปหาลุงแจ็คสินะ
มันยากตรงนี้นี่แหละ
ใช่ฉันก็ว่ามันยากตรงการปีนขึ้นไปนี่แหละปีนยากชะมัดเลยอะ เอาเอ็นเจเธอล่วงลงไปข้างล่างอย่างนั้นเหรอ
เอ้ย ขึ้นมาได้แล้ว
โอเคไปกันเถอะไปกันเถอะ
ลุย
ลุย let's go
โอ้ยเฮ้ยนกจ๋า นกจ๋าทำยังไงถึงจะเป็นของฉันมานี่เร็ว เซ็งชะมัด
เฮ้ยเอ็นเจใช้เวลาเล่นกับนกที่ไหนกันเล่ารีบมาเร็ว
เฮ้ยโทษทีหวยกันนกมันน่ารักอ่ะ
ไอ้ตายเถอะโอ้เดี๋ยวนะอยู่ดีๆเราก็มาโผล่ที่ทุ่งข้าวสาลีเฉยเลยเอ็นเจ
ไหนกำลังหิวพอดีเลย
เฮ้ยจะไปขโมยข้าวเขาไม่ได้นะเฮ้ยรีบไปกันเถอะนะเอ็นเจโหเธอเนี่ยนะ
เอา ก็นายชวนฉันวิ่งฉันถึงได้หิวแบบนี้ยังไงเล่า
เอาแหละไปกันเถอะไปกันเถอะชึบชึบโอเคกลับสู่ทางปกติแล้ว
เฮ้ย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 เหนื่อยชะมัดหิวก็หิวเฮ้ยนายไม่หิวบ้างหรือไงเนี่ย
เฮ้ยก็หิวอยู่แหละแต่ว่าเราต้องรีบไปนะ
รอฉันด้วยสิ
นู่นคุณลุงแจ็คเขายืนรออยู่นู่นแล้ว
เฮ้ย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 โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วอย่าบ่นมาแล้วคุณลุงแจ็คพวกเราเอาของกลับมาให้แล้วนี่ฮึบ
โอ้เด็กๆพวกเธอทำสำเร็จแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่คิดว่าเธอจะทำสำเร็จนะเนี่ยแต่ว่าเมื่อเธอทำสำเร็จแล้วนะตามสัญญาฉันจะอนุญาตให้พวกเธอเอาเจ้าสิ่งนี้ไปนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันอย่าบอกนะว่า
โอ้ใช่แล้วล่ะนี่แหละคือลูกแก้วแห่งภูเขาไฟลูกที่หนึ่ง
เฮ้คุณลุงมีลูกแก้วแห่งภูเขาไฟอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะฉันเชื่อว่าพวกเธอจะสามารถรวบรวมลูกแก้วนี่ทั้ง9ลูกได้เพราะฉะนั้นนะเอาลูกแก้วของฉันไป1ลูกแล้วไปหาอีก8ลูกซะ
โอ้ยหิวเหลือเกินหาอะไรกินที่ไหนดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็นเจ
หิวไม่ไหวฮะอะไรอ่ะ
เธอได้ฟังไหมเนี่ยว่าคุณลุงเขาพูดว่าอะไรบ้างนะ
อะไรเหรอพอดีว่าไปหาของกินมา
โอ้โถเอ้ยแต่มาหิวอะไรตอนนี้
อะไรของนายเล่า
นี่ดูนี่คุณลุงเขาให้เจ้านี่มา
เฮ้ยน้ำมันเม็ดอมยิ้มขอกินบ้างสิ
โอ้โถเอ้ย อย่าเลียอย่าเลียนี่มันไม่ใช่เม็ดอมยิ้มนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะก็ดูสีสิดูยังไงก็เม็ดอมยิ้มชัดๆเลยอ่ะ
ถึงมันจะเหมือนเม็ดอมยิ้มก็เถอะแต่ว่าเจ้าเนี่ยนะเอ็นเจ
มันคืออะไรเออ
มันคือไข่มุกแห่งความพิโรธของภูเขาไฟที่เราตามหาอยู่ไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะหาได้มาได้ยังไงอ่ะ
เจ้าเนี่ยนะคุณลุงแจ็คอะเขามีอยู่แล้ว1เม็ดเขาแค่ทดสอบเราว่าเราจะสามารถผ่านด่านได้ไหมน่ะ
โอ้เข้าใจแล้วแหมลุงนี่เก็บเงียบเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแหละแล้วเขามั่นใจว่าเราจะสามารถหาสมบัติได้เขาก็เลยให้ของเขามา1เม็ดนั่นสิ
โอ้เข้าใจแล้
แล้วดูเหมือนว่าเขาบอกว่าคนต่อไปที่เขาคิดว่ามีลูกแก้วอยู่นะนั่นคือพ่อมดของเกาะแห่งนี้ยังไงล่ะ
ว โอ้โหพ่อมดของเกาะแห่งนี้ฟังชื่อแล้วน่าไปสุดๆเลยไหมเนี่ย
เอาแหละเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามอบลูกแก้วไข่มุกแห่งภูเขาไฟเนี่ยให้เราให้ได้เราจะต้องเก็บรวบรวมให้ได้9เม็ดนะเอ็นเจ
เข้าใจแล้วก็แค่ทำให้พ่อมดน่ะมอบลูกแก้วให้เราไม่เห็นจะยากตอนแรกเลยก็แค่ไปที่ป่าเมจิกนี้ใช่ไหมล่ะ
โอ้เฮ้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าป่าเมจิกอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่แล้วนะสิพ่อมดก็ต้องอยู่ในป่าเวทมนต์สิ
เฮ้ยแจ๋วเลยฉลาดชะมัดเลยฮะเอ็นเจตาดีชะมัดเลย
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเนี่ยหาของกินก่อนไหมอะฉันรู้สึกหิวท้องไข่ซองกิ่วสุดๆไปเลยอะ
เฮ้ยจริงด้วยสิถ้าเราไม่มีเสบียงแล้วก็อาจจะไปไม่ถึงป่า Magic Forest นั่นก็ได้นะ
เออใช่เราน่าจะเป็นวิญญาณอยู่แถวนี้ก่อนนะ
เออเอาแหละหาของกินกันก่อนเอ็นเจไอ้จะหิวตายอยู่แล้วล่ะแถวนี้มีอะไรกินบ้างล่ะเนี่ยโอ้โหต้องคุยตามกล่องดูเลยล่ะเนี่ยเอ๊ะเฮ้ยเอ็นเจ
โอ้เสียงอยู่ไหนเหมือนโดนเรียกอยู่ไกลๆหาไม่เจอ
เอ็นเจ ฉันเจอขุมทรัพย์แล้ว
เฮ้ยนายอยู่ไหนอะชิกกี
ฉันอยู่ริมทะเลเธออยู่ไหนของเธอเนี่ย
้ เฮ้ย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 ฉันอยู่นี่เพิ่งไปขโมยของมา
เฮ้ยขโมยของมาอย่างนั้นเหรอเอ็นเจเธอเนี่ยนะทางนี้เอ็นเจทางนี้
เฮ้ยฉันมาแล้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเหมือนว่าอันนี้จะเป็นกล่องเสบียงที่คุณลุงแจ็คเขาทิ้งไว้ให้นะ
ว ว้าวเฮ้ยคนละ
เฮ้ยเอาไปเลยคนละครึ่งคนละครึ่งจุ๊บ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 โอ้โหมีของกินเสบียงเยอะขนาดนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องอดตายแล้วเอ็นเจ
นายกินอะไรอ่ะ
ฉันกิน baked potato อะ
ฉันก็กินเหมือนกัน
เอาละเท่านี้ก็มีแรงไปที่ป่า Magic Forest แล้วฮะ
ฉันเจอเจ้านี่มาด้วยนะ
เฮ้ยโอ้นั่นมันของดีเลยนี่นะ
ใช่แล้วจะจูเอาไว้พอดีว่าไปแอบหยิบมาหลังร้านอาหารน่ะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะแต่ก็ดีแล้วเราเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินโอเคไหม
โอ้
เอาแหละไปที่ป่า Forest
ลุย
ป่าแห่งเวทมนต์ let's go